ไอ้เหี้ย
วัดไปเลยพันไม้แหละ
หมดว่ะกูว่าไม่ทิกผิดพลาดว่ะ เจ็ดแม่เอ้ย
กูบอกแล้วอย่าเข้ามา
ซื้อเคส scatter เดี๋ยวมั้งกูว่า หมดไหวเนี่ย วัดไปเลย
ไม่มาหรอกเวลาเนี้ยวัวมึงอะ ดาวอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนว่าไงนะ เพื่อนว่าไงนะเพื่อน เพื่อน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 ว่าไงนะเพื่อน
อะไรกูไม่ได้ว่าอะไรกูดูอยู่
อ๋อโอเคโอเคเพื่อน เชี่ยเกือบหมดยัดแม่ เร็วเร็วเร็ว
หมดเร็วๆ
อุ้ย อุ้ย
เห็นนี่อะไรวะไอ้สวยไปไหนวะเนี่ย
วัดไปเลยมา 15,000พอดี
โบโบเอานี่ที่พี่ขึ้นหน่อยดิ นั่นน่ะมันห้อยลงมาน่ะ
แตกทุกไม้เลยอุ้ย 6,000 เฮีย อุ้ยหก อุ้ย
น่ะใครปาลงมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนิดเดียว อุ้ยอุ้ย อู้นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดูดิ
โลน โลน
เออกูดูแล้ว
โลน
เพื่อนเห็นปะ
ไม่เห็นนะตากูบอด
เออ
ไอ้เหี้ยโดนเบ็ด500ด้วย
โอ้ย
เหี้ยทุน 9,000
เอานี่แหละเอานี่เอานี้
อุ้ยอุ้ย
ไม่เอานี้ไม่เอานี้โอ้ย
อย่า โอ้
ไม่เอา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  อุ้ยนิดเดียว
จริงๆถอนได้เลยเนี่ยเหี้ยได้แล้วเนี่ย
เราไปถอนเพื่อน
ได้เพื่อนกะจะเอาเท่าที่มึงได้ไปแหละสัก50,000โอ้โหเฮ้ยวัวมาจริงเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ กูโคตรอยากแบบไอ้ขอบคุณมึงที่บ้านตอนนี้เลยเว้ย จริง กูโคตรอยากไปขอบคุณมึงที่บ้านเลยอะตอนเนี้ยเฮียแม่งมาจริงเว้ย เฮีย มึงแม่งโคตรเก่งเลยอะบอกกูได้ทุกอย่างเลยอะ เฮีย กูพอดีกว่า ไม่มาละ เก็บอื่นไรสัตว์
อีกสัก10 ไม้อีกสัก10 ไม้